بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้วิชาฟิกในวันเสาร์ที่ 19 เดือน 6 2564 นะครับ เราเจอกันในคาบ ครั้งที่ 6 แล้วครับนะครับเราหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะต้อง ดู คลิปบ้างนะครับ เพราะว่า มันเป็นการเรียนรู้ที่ถึงแม้ว่าตัวเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ แต่ว่าเราก็ผ่านการเรียนรู้ผ่านการออนไลน์ไปนะครับ ในบทเรียนของเรานะครับในเรื่องของการละหมาดในการเดินนะครับนะละหมาดในการเดินทางก็คือ แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1ละหมาดกอซอดคือละหมาดย่อละหมาดย่อคือการละหมาด4รอกะอัตกลายเป็น2รอกะอัตครับอันที่2ครับละหมาดจ้ำหรือละหมาดรวมครับคือการเอาละหมาด2เวลาไปรวมทำในเวลาเดียวกันนะ2เวลาไปรวมทำในเวลาเดียวกันนะได้แก่ดูรีรวมกับ อัสรีมักเร็บรวมกับ อิชาโดยแบ่งง่ายๆครับโดยแบ่งง่ายๆก็คือ ดูรีกับอัสรีนั้นละหมาดในเวลาไหนกลางวันนะ ส่วนมักเร็บกับอิชานั้นละหมาดในเวลา กลางอะไรลูกกลางคืนครับนะแบ่งประเภทแบบนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเอามารวมระหว่างละหมาดกลางคืนกับกลางวันไม่ได้ครับกลางวันก็อยู่กับกลางวันกลางคืนก็อยู่กับกลางคืนนะครับทีนี้ ละหมาดรวมครับมีอยู่2แบบแบบที่1ละหมาดรวมก่อนย้ำตักดีมอันนี้ของเก่าในคลิปที่แล้วเลยนะครับคือการเอาละหมาด2เวลามาทำเอาเวลาที่2มาทำในเวลาที่1นะ อัสรีนะครับเวลาในช่วงเวลากลางวันนะครึ่งหนึ่งของกลางวันนะครับเวลากลางวันเนี่ยก็จะมีละหมาด ดูรีกับ อัสรีครับนะเขาก็เอาละหมาดอัสรีนะมาทำในเวลาดูรีเราเรียกมันว่าละหมาดจัมตักดีมนะส่วนละหมาดในเวลากลางคืนใน เซตกลางคืนนะครับก็คือละหมาดมักริบกับอิชาครับเอาละหมาดอิชามาทำในเวลามักริบนะเราเรียกละหมาดย้ำตักดีมเช่นกันทีนี้มันต้องมีเงื่อนไขครับนักเรียนเงื่อนไขที่จะ อนุญาต ให้ ทำการละหมาด ย้ำตักดีมนะครับหวังว่าถ้าเกิดต้องทำตามนี้แหละครับถ้าเกิดจะต้องละหมาดย้ำตักดีมนะครับข้อที่1ก็ครับ ต้องเนียดว่าเอาละหมาดอัสรีมาทำในเวลาดูรี เอาละหมาดอิชามาทำในเวลามักริบเขาเรียกนึกในใจในที่การนึกในใจเนี่ยตอนไหนครับ นะเนียด ก่อนที่เราจะให้สลามนะ ในเวลาละหมาด เจ้าของเวลาก็เนียดว่าข้าพเจ้าเอาละหมาด อัสรีมาทำในดูรีหรือว่าตอนละหมาดช่วงกลางคืนข้าพเจ้าเอาละหมาด อิชามาทำในเวลามักริบอันที่สองครับ ต้องทำเจ้าของเวลาก่อนนะเจ้าของเวลาหมายถึงเจ้าของเวลานั้นๆละหมาดย้ำตักดินละหมาดรวมก่อนดังนั้นเจ้าของเวลาก็คือละหมาด อะไรครับละหมาด ซูรีกับละหมาด มักริบเพราะฉะนั้นครับ ถ้าละหมาดดูรีรวมกับอัสรีนะเราจะต้อง ละหมาดดูรีก่อนเพราะว่าดูรีนั้น เป็นเจ้าของเวลานะ ถ้าละหมาดย้ำตักดีมในเวลากลางคืนนะเราจะละหมาดตักดีมในเวลามักริบเพราะฉะนั้นต้องละหมาดมักริบก่อนละหมาดอิชาเพราะว่ามักริบเป็นเจ้าของเวลาครับ อันที่สามครับ ละหมาดในเวลาที่หนึ่ง และเวลาที่สอง ต้องไม่ห่างกันพูดง่ายๆมันต้องต่อเนื่องกันครับคือหลังจากเสร็จนะครับสองรอกะอัตสมมติว่าละหมาดดูรี <coughs> กับอัสรีนะครับ ละหมาด ดูรีย่อด้วยรวมด้วยดูรีสองรอกะอัต นะให้สลามเสร็จก็ลุกขึ้นมาละหมาดอัสรีต่อเลยนะครับอันที่สามครับเป็นอันที่สี่ครับต้องคงอยู่ในการเดินทางหมายความว่าเราจะละหมาดย่อเราจะละหมาดรวมนะการได้ข้อผ่อนผันผ่อนปลนนะให้ย่อให้รวมได้เนี่ยเราต้องอยู่ในสภาพของคนเดินทางก่อนไม่ใช่ว่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านแล้วหรือว่าเดินทางกลับมาถึงบ้านของเราแล้วเนี่ยศาสนาจะไม่อนุญาตนะครับทีนี้เราเนี่ยเรียนนะ เราเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยอันแรกนะครับเราเนี่ยละหมาดรวมก่อนนะเราเนี่ยละหมาดรวมก่อน ละหมาด ดูรีไปทำในเวลา ดูรีครับรวมกับอัสรี อุซอลีฟัตดอนอุซอลีฟัตดอซูรีรอกอาไตนีกอสรอนมัจมูอัน อิลัลอัสรีอาดาอัลลิลลาฮิตะอาลา ถ้าเกิดเป็นอิมามะมูอิมามก็เขียนว่าอีมา มันนะถ้าเป็นมะกอมก็มะ มูมันมะมู มัน นะมะมูมันนะครับ นะลิลลาฮิตะอาลาอันนี้คือคำนำเนียดเนี่ยตอนตักเบตนะอัลลอฮ์ข้าพเจ้าตั้งใจละหมาดฟัดดูซูรีสองรอกะอัตโดยกอซอดรวมกับอัสรีในเวลาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะก็ละหมาดไปทำรุกลละหมาดให้ครบ ให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ ละหมาด อัสรีต่อนะ ทำนำเนียดว่าอุซอลีฟัจดอลอัสรี รอกอาไตนี กอสรอนมัจมูอันอิลัซซูรี อาดาอัลลิลลาฮิตะอาลาข้าพเจ้า ตั้งใจละหมาดฟัดดูอัสรี2 รอกะอัตโดยกอซอดรวมกับดูรีในเวลาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานี่คือการละหมาดรวมก่อนนะครับสมมติว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยเป็นละหมาด มักริบกับอีชานะ ในมักริบเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อที่จะรวมได้นะครับไม่สามารถที่จะย่อได้เพราะมี3รอกะอัตก็ต้องละหมาด3รอกะอัตนะก็เนียดว่าอุซอลีฟัดดอนมักริบีซาลาซารอกะอาตินมัจมูอันอิลัลอิชาอีอาดาอันลิลลาฮิตะอาลาก็บาด3รอกะอัตจบแล้วก็ลุกขึ้นมาครับละหมาดอิชาอุซอลีฟัดดอลอิชาอีรอกะไตนีกอสรอนมัจมูอิลัล มักริบีอาดาอันลิลลาฮิตะอาลานะครับนะทีนี้คุณครูมีคำถามนะครับ เรียนลองอ่านคำถามครับนะถ้าเกิด เราเดินทางครับไปเยี่ยมญาติจากนนทบุรีไปปัตตานี ดูก่อนดูเป้าหมายก่อนครับอนุญาตให้ย่อให้รวมไหมครับนะระยะทางก่อนนนทบุรีไปปัตตานีเกิน2 มันทะละแน่นอนเกินแน่นอนครับ เกิน2 มันทะละ การไปเยี่ยมญาตินั้นนะครับการเดินทางนั้นจะต้องไม่ขัดกับหลักการศาสนาเยี่ยมญาติ ขัดหลักการศาสนาไหมครับไม่ขัดนะเพราะฉะนั้น ก็จะมีข้อผ่อนผันอยู่แล้วครับให้อนุญาต ให้ทำอะไรครับแต่ว่าดีที่สุดนักเรียน ดีที่สุดจะต้องทำยังไงครับ กอไก่ละหมาดกอซอด ขอไข่ละหมาดย้ำขอควายละหมาดปกติ งองูละหมาดกอซอดและย้ำทั้งหมดทั้งมวลทั้ง4ข้อทำได้หมดนะครับแต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดเนื่องจากมีข้อผ่อนผัน ดีที่สุดก็คือข้อนี้ครับละหมาดย่อและละหมาด กอซอดและละหมาดย้ำ ด้วยกันนะครับ คุณครูฝากไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ